ก็ใจหายมากครับเพราะว่าจริงๆเราจำ first m e e t ได้เลยก็ตอนนั้นก็คนก็เยอะมากแล้วนะครับมาดูอีีแรกด้วยกันแล้วก็ตอนนี้มาเป็นอ p สุดท้ายและ Final นัพแล้วก็เป็นงาน last ส e ิ t ซึ่งเป็นแบบว่าสกลที่เป็นคล้ายๆแบบคอนเสิร์ตเลยใช่แล้วก็มีเพลงไหมทุกคนเยอะมากก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็เออจริงๆใจเรายังไม่อยากให้จบมาแต่ว่าจริงๆเรามันต้องจบแล้วอย่ีโอเคแล้วค่ะครับผมก็ตื่นเต้นครับเป็นการเดินทางที่ยาวนานสำหรับโปรเจกต์เทมโปครับก็วันนี้เป็น วันที่เรามาร่วมกันส่งตัวละครกับนิยายแล้วก็ทั้งดีใจทั้งใจหายเพราะว่าเราก็ผูกพันกับซีเรื่องนี้มานานครับผมแต่ก็อยากให้ทุกคนได้รอชมโชว์ในเทปโปอเวอร์ลาสบีแฟนปาร์ตี้ครับอโกะิโกะะลครับผมก็เหมือนพี่ๆั้งสองคนเลยครับผมคือดีใจมากๆเลยที่ได้มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้นะครับผมก็ยินดีมากๆที่จะพาทั้งตัวนาโนแล้วก็ตัวละครอื่นๆนะครับมา ให้ทุกคนที่ดูเป็นค้าสุดท้ายครับผมก็ยังไงก็งางจานี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เราจะไม่ได้พบเห็นแล้วแต่ว่าเราก็คงจะส่งกําลังใจให้น้องทั้งในตัวละครนะครับผมได้ได้มีชีวิตที่ราบรื่นกันต่อไปเนาะแต่ว่าจะเป็นยังไงก็เราติดตามชมพร้อมกันดีกว่าฮะเขาก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าืันที่บอกนะเราแบบเหมือนมันแป๊บเดียวมากตั้งแต่แบบอีพีแรกอะไรแบบแปบบ๊แบๆบเอ้ยจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้ดีใจอีกเพราะว่าได้มาดูอีพีสุดท้ายพร้อมทุกคนด้วยแล้วก็แบบเป็นแฟนปาร์ตี้ก็เหมือนมีนเิตตล็็็กก้วื่แ เราดูตอนสุดท้ายแล้วเราดูตอนผมก็เป็น3เดือนที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับผมเพราะว่าแบบแค่ปนติตาก็ผ่านไปแล้ว EP สุดท้ายแล้วก็ตื่นเต้นมา,มากๆครับเพราะว่าวันนี้ก็จะได้ดูอีพีสุดท้ายของทุกคนด้วยปกติทุกคนก็น่าจะแบบดูไปกับเราแหละแ,แล้วก็มาแบบรีแอคทางเอสอะไรนี้แต่ว่าวันนี้ก็เหมือนได้ r e a c t i o นของทุกคนด้วยเลยอะไรนี้ก็ตื่นเต้นมา,มากๆครับ,รบผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมเพราะว่ามันก็เป็น c ะ a n n อีพีใช่ไหมแล้วก็เราก็เดินทางมานานเนาะ Chat, ท,ท,ที่ทุกคนรู้กันถ้าถ่ายมาปิดกล้องมาแป๊บเดียวก็จะจบแล้วใช่ครับผมวันนี้เป็นพอสุดท้ายแล้วที่เราจะได้พาตัวละครทั้ง6คนของพวกเรามาให้ทุกคนดูนะครับผมหวังว่าทุกคนจะได้ดูตัวละครของพวกเรานะครับผมใช่วันนี้ต้องเตรียมทิชชู่ไหมคะับทิชชู่เหรอครับจริงๆอืออือแล้วเตรียมน้ำก่อนเตรียมน้ำก่อนแล้วเราเริ่มพูดก่อนทิชชู่เหรอครับผมว่าก็ซับเหนื่อยไง อ๋อซับเหนืออซับซับเหนือก็อาจจะมีด้วยแล้วก็ซับน้ำตาก็อาจจะมีด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันคือพิซซายแล้วอะไงก็แบบด้วยความคิดถึงแหละเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าเราก็แบบมีความบุคลาภกับตัวละครนี้มากเหมือนกันเลยพิซซี่ก็ได้เวลาส่งน้องกลับไปที่นิยายแล้วอะไรเงี้ยคิดไหมว่าคิดไหมว่าแบบว่าถุงซีรีส์เรื่องแรกของพวกเรามันจะประสบความสำเร็จมากขนาดไหนอ๋อคิดไหมครับพี่นัทชอบอะมิจริงก็ คิดนะครับรผม<ร>ตั้งใจเหมือนกันกับผลงานครั้งแรกของพวกเรารก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับพวกเราทุ่มเทกันมากเวิร์กช็อปอะไรก็อยากให้ซีีส์เรื่องแรกของพวกเราแล้วก็ขอปียดด้วยออกมาดีที่สุดนะครับก็ไม่คิดว่าผมบตอบรับจะดีขนาดนี้แล้วแฟนให้การสปอร์ตแล้วก็สุดยอดมากขอณทุกคนจริงๆครับผม ใช่เพราเราเห็นการปันแท็กในเอ X ตลอดแล้วก็แบบเห็นการแอคทีฟของแฟนๆตลอดครับก็เหมือนเราพราเราก็อ่านฟีดแบ็กตลอดครับแล้วก็ขอบคุณมากที่คอยซัพพอร์ตตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสุดท้ายอะย่าเงยครับว่ามันจบแล้วอะตัวละครของเรื่องมันให้อะไรกับเรามากหรือว่าเนื้อหาของเรื่องนี้มันให้อะไรกับพวกเราบ้างเอ่ออ่ะครับผมก็ผมรู้สึกว่าคือเปเปอร์เนี่ยก็จะให้ความแบบความ เข้าใจมากขึ้นแล้วกันแบบไม่ว่าจะเข้าใจคนอื่นหรือว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าเปเปอร์ถ้าสมมติวันนึงเรามีเรื่องกังวลใจอะไรเงี้ยแล้วถ้าเรามองว่าเฮ้ยเปเปอร์มันอาจจะทาอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเรามีบทเรียนมาจากเปเปอร์มาเหมือนก็เป็นครูเราคนหนึ่งเหมือนกันอ mm hmm. ะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเปเปอร์น่าจะช่วยให้เราแบบบางที่อาจจะมีความสุขขึ้นได้กับแบบบางเรื่องที่แบบบางที่เราน้อยๆอ,อ,อยอยู่แบบเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรอย่างเ no. oh งีง้ยครับผมไปนาโนโอ้โหของของตัวนันงนนยครับผ แน่ว่าตอนแรกจะเริ่มต้นรู้จักตัวละครนี้ด้วยการแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณวันหนึ่งเรารู้สึกว่าตัวเลโก้เขาก็โตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าจุดที่เลโก้ได้รับรู้ถึงนาโนมันหยุดแค่ตอนที่13เท่าน,นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราได้มีน้องเพิ่มมาคนหนึ่งได้พาน้องคนนึงมาแต่ว่ามาหาความสุขมาพาเขาได้ทํทอล์คฝันอะไร่าเงี้ยครับผมเลโก้ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เลโก้พาน้องมาเนี่ยเลโก้ก็ได้เรียนรู้จากตัวน้องเหมือนกันว่าน้อง เขาก็พาให้เลโก้โตขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าพาให้เลโก้กล้าคิดกล้ากล้าแสดงออกมากขึ้นอย่างครับผมใช่ครับครับก็จริงๆตัวละครโป้เป็นตัวละครที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากมแล้วก็ไม่ได้มองโลกแค่เป็นแบบ first person perspective คือเขามองโลกในมุมมองของบุคคลที่3ม,มุมมองของคนอื่นด้วยอย่าเงี้ยครับก็ทําให้เหมือนแบบเราได้เติบโตพร้องกับตัวละครที่ว่า ในโลกความเป็นจริงเนี่ยถ้าคนเราที่ไม่ได้เกิดมาแล้วมีทุกอย่างเราจะ strive เราใช้ชีวิตในชีวิตนี้ไปได้ยังไงให้มันเป็นคนที่ดีในสังคมแล้วก็ถ้าสมมุติว่าแบบเราคงไม่ได้สมหวังกับทุกอย่างในชีวิตอะตัวละครโปรก้ก็เป็นคนที่ล้มเหลวมาเหมือนกันแล้วคนที่ดูนะครับผมก็เชื่อว่าเราจะได้อะไรแหละอย่างจากจากให้พีเอ็ีได้จากจากตัวละครโป้เขาผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ล่ม คนที่ล้มเหลวเนี่ยครับก็สามารถสมหวังได้เหมือนกันนะครับผมในเรื่องของความรักเองได้ถูกรักและได้รักเนี่ยเป็นยังไง<ช>อะไรเงี้ยครับใช่ครับครับคุณแล้วค่ะ <c oughs> ดีดดนะเ <c oughs> ออนะ <c oughs> ผมอาจจะอาจจะเรียนได้มากว่าผมเรียนรู้จากเทมบ้างนะก็ทำให้วิลเลียมเป็นอีกคนนึงแล้วกันในในในแบบที่ดีขึ้นถูกต้องเลยคุณพูดเลยับคุณมั่นใจเลยคุณดีขึ้นไปแล้วดีดี ไม่คือเราต้องการไม่ชัวร์ใช่ใช่ใช่ใชผมได้แต่ก็รู้สึกดีเพราะว่าเหมือนเราแบบได้เรียนรู้อะไรแบบงอย่เพราะว่าเคยด้วยเทมเนี่ยเป็นความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็แบบมีความมาชัวรมากขึ้นแล้วก็พอได้ได้แบบว่าคือผมเป็นคนผมเป็นเด็กอ่ะแบบคือแบบว่าชอบแบบชอบแกล้งชอบอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าพอได้เป็นเทมก็เรียนรู้อีกมุมหนึ่งของเทมซึ่งเอามาปรับใช้ในแบบในของวิลเลียมบ้างอันนี้ใช่ก็ทำให้แบบวิลเลียมโตขึ้นจริงไหมดูมันเยอะเลยพูดเยอะด้วยดูดดูดูดูดด ขนาดนี้ยังจำไม่ได้อะโหครับเราะผมก็สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากดิแลนก็คงเป็นแบบว่าความห่วงแหนครับห่วงแหนคนที่รักเหมืกันต่อให้แบบว่าดิแดนแบบว่าไม่ได้แสดงออกถูกต้องเท่าไหร่อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็เป็นเหมือนเคส e study ให้เรียนรู้ว่าแบบว่าต่อให้ลึกๆเรารู้สึกว่าเออมีคนที่เราห่วงแหนนะคนที่เรารักก็เราควรจะแบบชีวิตเขายังไงอะไรนี้แบบว่าแสดงออกยังไงอะไรเงี้ยเพราะผมก็ไม่เก่งเรื่องนี้เหมือนกันหมายถึงไม่ไม่เก่งเรื่องการแสดงออก แบเออครับผมใช่แล้วเอามาปรับแม่งว่าแบบพอในเรื่องกับตัวเรามันก็เดี๋ยวลองดูครับใช่ไหมก็คือเดี๋ยวแสดงออกใมันไม่มีคำตอบก็ค่อยเรียนรู้ไปครับใช่นี่นานนะคะผมก็เอามาปรับใช้อยู่ครับผมผมเป็นไอจุนก็เลยรู้สึกว่าเป็นทำให้ตัวเองมี เขาเรียกว่าอะไรมีหลายมิติมากขึ้นเหรอเพราะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคนเพลนเพลงเนาะใช่ไหมทุกคนครับใช่พี่แล้วพอได้มาแสดงเป็นจุนก็รู้สึกว่าตัวเองได้รู้สึกแบบเหมือนเราเปี่ยวขึ้นไวทันคนอื่นทันคนอื่นมากขึ้นทันไหมนะทันแหละทันมากขึ้นเพราะว่าจุนเป็นคนที่หัวไวคิดไวทำทำอะไรก็ไวๆแต่ว่าทำอะไรเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบมีแผนเยอะดีกว่าเจ้าเล่ห์เลี่ยมเลี่ยมเรายม่จะเอา จุดนั้นเนี่ยมาใช้กับชีวิตจริงด้วยแต่ว่าใช้ในทางที่ดีนะครับวันนั้นน่ะพี่เอชกับเบลเลียมบอกว่าถึงขั้นที่ต้องบอกว่าให้นัดเลิกเป็นจุนนี่คุณดินทาผมอ๋อไม่ช่วงช่วงเวิร์กช็อปชเวิร์กช็อปที่แบบว่าเขาบอกว่าคือดรื่องของพี่จุนน่ะใครเต้จะแบบเป็นความกวนๆอะไรเงี้ยการล่อนกระล่อนอะไรเงี้ยซึ่งหลังๆเนี่ยเริ่มไม่ใช่พี่นันละเริ่มเป็นเริ่มเป็นเป็นจุนอะไรเงี้ยอหมายถึงว่าเขามีความกระล่อนขึ้นมาอ๋อใช่ก็ไม่ใช่แค่พวกผมที่พูดนะ พี่มุยพูดกลับก็บอกว่าเป็นนัดให้พี่หน่อยเอานัดกลับมาหน่อยเอาแล้วกลับมาหน่อยบางทีลึกๆแล้วนัดอาจจะเป็นจุนจริงๆก็ได้ไม่เดี๋ยวนี้ไม่เรียกว่าพี่เอแล้วเรียกเออสไมเอสเฮ้ยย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 งยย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 ยาบใช่ เพลงพี่ถึงโป้พี่ถึงนาโนพี่ถึงเบอร์ไหมคิดถึงไหมครับคิดถึงคิดถึงอยู่แล้วคิดถึงมากอ่ะมีตัวละครไหนที่เราคิดถึงเป็นพิเศษนเรื่องไหมคะคิดถึงพี่มิกนะคิดถึงพี่มิกพี่เลโอหวังว่าหวังว่าวันนี้จะได้เจอพี่มิกเหมือนกันฮะพี่มิกมาวันนี้พี่มิกมาวันนี้พี่มิกมาด้วยแม่อจริงถ้าเอาสาระก็คิดถึงจริงๆครับครับอ้าวแล้วม่อกี้ไม่มีสาระเลยก็คิดถึงทุกคนคิดถึงอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ผ่านมาสักพักแล้วเนาะหลังจากปิดกล้องไปคือเราปิดกล้องมาก็กี่วัน เวลานอยู่นะเกือบ3เดือนใช่ตอนปิดกล้องวันที่10สิบบอกเหนื่อยเป็นวันนี้ไม่ง่ายนับเลยเช้าวันที่11เอ็ดอันนี้คือแค้นหรือว่าแค้นเพราะอยู่คนเดียวเงาเงาคือถ้าสมมุติแบบว่าคือจริงแล้วก็คิดถึงเพราะว่าพอมันปิดมาสักพักแล้วก็เราก็ไม่ได้เข้าตัวละครเต็มเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบพอได้มาได้มาดูตัวเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออคิดถึงเหมือนกันครับมีคิดถึงตัวละคร คิดถึงตัวเองครับคิดถึงแต่ไม่ได้คิดถึงนะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นจุนไม่ใช่หตอนนี้เป็นนัดอยู่ครับผมเวอร์ชันแบบเวอร์ชันจุนงงไหมงงก็คิดถึงครับจุนเป็นตัวละครน่าหลักคนหนึ่งครับผมที่อยู่กับใครก็ได้ใช่ไหมทุกคนใช่ครับใช่ใช่เลยครับบัง yes ใช่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะคิดถึงจุนเหมือนที่ผมคิดถึงจุนโอ้โห เสียงลอยมาจากฝั่งคุณเลยนะคุณตยกัคุณทำดีนะคุณเปเปอร์ขอบคุณมากครับคุณคิดถึงตลอดคนผมไม่ได้คิดว่าจะมาถึงฝั่งนี้เลยผมผมคิดถึงพี่แก้มนะเหมือนแบบในเรื่องตอนนี้ก็แบบแยกแยกทางกันไปอยู่เลยก็แบบไม่รู้ว่าอีพีสุดท้ายจะได้กลับมาหากันหรือเปล่าเราจะสมหวังไหมคะก็ อยากรู้นี่ต้อง,องรอติดตามนะในเรื่องเทมโปคาร์เตสกิบบินี่นะครับผมดูพร้อมกันได้นะครับไลฟ์สตรีมมิ่งยังขายอยู่ได้เลยถ้าอยากดูพร้อมกันนนี้นาทีสุดท้ายนนะครับเทมโปเอาลัสบิแฟนปาร์ตี้าได้แค่มาดูมตนไม่ค่มาดตอนสุดท้ายเพราะว่ามีความพิเศษมาับแฟนด้วยเโิ่งใหญ่ โอ้โหคือถ้ไจริงแล้เราหินเราหินน้ออ้อมเราหินน้องอ้อมแล้วเราจะแบบว่าเวอร์วังอลังการมากลายยิบระยับสมกับอยากให้เตรียมแว่กันแดดไว้เลยนะเพราะว่าเราเพราะอะไรครับพี่นัทเพราะเราจ้าเกินอ่าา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 ้าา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 านาาาาาานาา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 ยาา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 าีาาาาาา้าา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 าีครับให้ทุกคนได้แบบเรียกว่า โอเคอันนี้คือบอกบอกกลเอกซีคินคอนเสิร์ตบอกซีค okay, ินงานบอกซีคิ้นงานไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอรู้หรอกครับว่าต่อไปจะเจออะไรบ้างก็ต้องไปดูอ๋อจะเต้นไหมคะคงจะเต้นไหมคะไม่ใช่แค่ผมครับเอ้ยจะเต้นไหมเฮ้ยเฮ้ยทำดีๆทำดีๆก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ไม่เราเรายังไม่ถึงเวลาอ๋อ ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาอีกชั่วโมงนิดๆครับรอได้รอชั่วโมงนี้นี่คือว่าไกลหนีแล้วหรอใช่ใช่ครแต่คนก็คาดหวังแหมว่าแบบเอ๊ะจะเห็นพีเอสเต้นกัุมิเลียมไม้อะไรอย่างเฮ้ยไม่คาดหวังจริงๆเต้นเนี่ยชิชิบูมเนี่ยเต้นบ่อยมากครับก็จะเป็นเพลงที่เต้นบ่อยก็จะไม่ใช่เพลงมาสิเต้นเพลงมาไม่อันนี้ไม่มีสัมผัสอั้งไม่ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแล้วก็มีหลายคนอยากรู้ว่าถ้าเกิดมี ซีซั่นสองเอ้ยแต่เราชอบแซวกันว่าจะมีซีซั่นสองมีมีชอบแซลชอบเซลไมเราชอบแซวอ่ะมีคนเดียวชอบแซวคนเดียวคือนี่อันนี้อะไรอะมันเป็นความหมายยังไงเอ้ามันก็แบบเฮ้ยซีรีส์ไงเวลาเราพูดถึงคำว่าซีรีส์มันอาจจะแบบมีหลายซีซั่นแต่เราคิดดูว่าเอ้ยเทปโปซีซั่นสองมันต้องเกิดอะไรขึ้นบ้างมันจะเป็นยังไงอะไรหรือวงกลับลนแล้วแตกใหม่อะไรเงี้ยไม่รู้เล่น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 หรือว่าเทปโปเลิกกันอีกแล้วกลับมาคบกันใหม่ซีซั่นสองอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ แต่วันเนอร์น่าจะล่มจมแล้วแต่ชิ้นสองไม่รู้แต่ซีซั่นแรกตอนสุดท้ายดูไลฟ์สตรีมพร้อมกันได้นะครับยังขายอยู่ยังมีเพลงด้วยใช่ไหมครับยังขายก็จรก็จริงๆยังมีเพลงที่เราไม่ปล่อยไปอีกก็วันนี้ก็เป็นเพลงที่เราจะได้ฟังครั้งแรกที่ที่ที่แลนไปถูกใถือว่าเป็นซีรีส์ที่มีเพลงยันอีพีสุดท้ายเลยจริงๆสปอยอะไรเกี่ยวกับเพลงใหม่หน่อยไหมพวกคุณเพลงใหม่นี้คือ อะไรนี้ปะกไก่ไก่ขอบพีน่อะเป็นหน่มเซนตาอะไรกันครับเป็นเพลงที่เอ่อบินสูงครับคือเอาเียว่าเหมาะเหมาะกับที่จัดงานบนดาดฟ้าเลยบนาดาดฟ้าเลยใช่ไหมใชามามไหมใก็ไหไหนใค่ไหมใช่ไหม่หน่ห่น่่ไห่ไหมไห่่มา ครับก็คือเสียงอะไรไม่รู้เหมือนกันทุกคนก็สิลาพี่ขอบคุณทุกคนโอเคครับผมก็ขอบคุณที่คอยซัพพอร์ตตลอดนะครับก็พอเราขอบคุณมากเพราะว่าเราเห็นทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเอ่อทาง X หรือว่าทางที่ทุกคนมาตามจากอีเวนต์ต่างๆหรือว่าคอนเสิร์ตต่างๆก็ขอบคุณมากนะครับเพราะว่าเออ่พวกเราตั้งใจมากๆกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็จบแล้วขอบคุณทุกคนที่คอยซัพพอร์ตตลอดนะครับเพราะผมก็ต้องขอบคุณคนที่ติดตาม EP แล้วก็ ติดตามเราทุกวินาทีเลยนะครับก็ดีใจม,มากครับเอ่อหรือว่าก็ต้องขอบคุณมากไม่ว่าแบบจะเป็นผลงานเทมโปรหรือว่าผลงานไหนก็ตามของเราก็ดีใจมากาที่ทุกคนมารู้จักกันแล้วก็อยู่ดีเลื่อมนะครับผมขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ติดตามเทมโปฮาร์าดสกิบบีของเราครับจนถึงฟนแนลอีพีแล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับทุกคนก็ผมดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานทุกคนะครับเฮ้ยโดนแฟนๆทุกคนเลยนะผมขอบคุณทีมาเบื้องหลังเลยอด้วยครับ ขอบคุณทุกคนครับเตรียมมาเลยสุดายครับขอบคุณทุกคนนะครับที่คือคือไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงของพวกเราหรือว่าทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนตั้งใจทําให้เรื่องนี้ออกมาดีที่สุดในทุกๆฝ่ายในทุกๆหน้าที่ของตัวเองครับก็ดีใจมากๆที่แบบเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วก็หวังว่าจะมาร่วมส่งตัวละครร่วงส่งเรื่องนี้ไปด้วยกันแล้วก็หวังว่าจะเป็นตอนสุดท้ายที่สวยงามอเลโกแล้วก็ เอาไปตัดต่อให้เขาครับก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนเลยครับผมขอบคุณที Alright, ่ให้ความสนใจกับเรื Kate, bacteria, iki, ่องนี้มากๆแล้วก็ขอบคุณโอกาสที่ได้รับมากๆเลยครับขอบคุณ GMTV ครับขอบคุณไลแค้นขอบคุณพีเอสขอบคุณนักแสดงทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณทีมงานด้วยขอบคุณพี่ๆสื่อข่าวด้วยเหมือนกันครับผมที่ให้ความสนใจมาโดยตลอดตั้งแต่ E ีพีหนึ่งจนถึง E ีพีสุดท้ายนี้นะครับเลโก้ก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากมีความสุขมากๆเลยครับผมใช่ก็หวังว่าจะยังคอย สนับสนุนติดตามไปกับบทบาทนี้บทบาทนักแสดงของทุกๆคนนะครับผมใช่ครับขอบคุณฮะครับผมเหลืออะไรผมพูดไหมครับตอนนี้มีมีใช่ไหมมีเลยไลฟ์สตรีมมิ่งยังยังเดินอยู่นี่เว็นนี่เป็นชื่องานเป็นอะไรฮะเป็นหมดเลยน่ะเว้นอะไรละมีดอว์มิดเลยจัดเลยพี่ชเขาผมก็เอ่อตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะผมก็ ประชากรชาวเทมโปนะครับซัพพอร์ตซัพพอร์ตพวกเราทั้งหกคนนะครับผมตั้งแต่วันที่มีอยู่แค่กระจุกมือนะครับจนตอนนี้เิ่มาเป็นสองกระจุกมือแล้วครับตอนนี้เรามีเป็นสิบกระจุกมือแล้วใช่ปะใช่ป่ะใช่ครับผมก็พวกเราได้รับกําลังใจเยอะมากจริงนะผมก็ทาให้พวกเราเนี่ยหายเหนื่อยนะผมไม่ว่าน้องจะเต้นกันมาหนักขนาดไหนเจะออกกองเลือกเช้าเท่าไหร่ตอนนี้คือเราไม่เหนื่อยแล้วนะครับผมเพราะว่าผลงานของพวกเราทุกคนเนี่ยทำให ทุกคนทั่วโลกได้เห็นแล้วนะครับผมว่าแล้วซีรีส์ของเราไม่ใช่เล่นๆนะครับผมกว่า60ประเทศนะครับผมใน X นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากจริงนะครับผมตอนนี้ก็น้อมเราก็ใหญ่ขึ้นมากๆแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่พพอร์ตพวกเราทั้งหคนนะครับผมแล้วก็วันนี้มาสนุกไปกับงาน t e m p o ิ v อเวอร์ s าสบี Fan Party กันนะครับขอบคุณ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 ครับผมกินเสิร์ฟนะคะ